เศรษฐาอารมณ์ดีโบกมือทักทายนักข่าวจนสะดุดบันไดก่อนนั่งเบนซ์ไปปฏิบัติภารกิจลับ ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาเดินกลับขึ้นมายังห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าก่อนที่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีรถขบวนของนายกรัฐมนตรีลักซัสป้ายแดงทะเบียนถอถุงหกห้าศูนย์หกกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นรถส่วนตัวได้ขึ้นจอดรอหน้าตึกไทยคู่ฟ้าประมาณสิบนาที หลังจากนั้นพลขับได้นำรถเบนซ์กันกระสุนรุ่น เอส หกร้อย กาดซีดานรองหมายเลขทะเบียน สี่กไก่คควายสองเก้า กรุงเทพมหานครมาเปลี่ยนแทนโดยมีรายงานว่านายเศรษฐามีภารกิจวห้าและจำเป็นจะต้องใช้รถกันกระสุนจึงต้องเปลี่ยนรถคันดังกล่าวทั้งนี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะขึ้นรถมีทีมรปภ.ได้มีการตรวจสอบสภาพรถและก็นำอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวบางส่วนนำเข้ามาไว้ในรถเบนซ์คันดังกล่าวด้วยก่อนขึ้นรถนายกรัฐมนตรีโบกมือให้กับผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดีก่อนจะก้าวขึ้นรถปรากฏว่าสะดุดบันไดเซเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถสักครู่หนึ่งก่อนขบวนรถจะเคลื่อนตัวออกจากทำเนียบโดยเลี้ยวขวาไปใช้เส้นทางด่วนมหาราชขณะที่พลขับได้นำรถส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีไปจอดเก็บไว้ที่บ้านพิษณุโลกทั้งนี้มีรายงานว่าภารกิจลับในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งผบตร.ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณสยามนิวส์